สวัสดีครับ เอฟ ซี นะครับพบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ เอฟ ซี มาเจ้าคุณ นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับพบกับช่องช่างตั้มกกอกต่อนะครับ เอฟ ซี พาเจ้าคุณเลาะนะครับพี่น้อง ฝนตกนะครับ เอฟ ซี พาเจ้าคุณเลาะเหมือนเดิมวันนี้ก็เป็นเติร์ดแล้วนะครับ เอฟ ซี เป็นเติร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับ พาเจ้าคุณเลาะอีกแล้วนะครับ นะครับ หน้าบ้านลุงนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับทุกทุกท่าน บรรยากาศนะครับ เอฟ ซี หน้าบ้านลุงนะครับ เอฟ ซี ไม่มีอะไรนะเจ้าคุณ ไม่มีคนนอนนะครับล็อกกุญแจ ล็อกนะครับ เอฟ ซี
เราเข้าได้
ไป
ปีนปีนปีนกำแพงขึ้น
นี่นะครับ เอฟ ซี นะครับบรรยากาศนะครับตอนนี้นะครับหน้าบ้านลุงนะครับ เอฟ ซี ลุงก็ไปจำปาดงแล้วครับมาที่กกอกอยู่นะครับวันนี้ <coughs> พาเจ้าคุณเลาะเหมือนเดิมนะครับ ยังมีคนมานอนนะครับ เอฟ ซี เราก็ดูให้อยู่เนาะเจ้าคุณเนาะ เจ้าคุณ
หนาว
หนาวบอก นอนกับแม่บอกนอนกับโพะนี่
นอนกับ เพราะ มันไม่มีใครไปส่งเพราะนาไปนอนกับ
นอนกับโพ
กับพ่อแล้ว
อืม
เจ้าคุณนอนกับแม่ไม่ได้
นี่นะครับบรรยากาศนะครับ
ไม่เคย
เอฟ ซี ร้านกาแฟก็เปิดไฟยังไม่รู้
ทำไมเปิดไฟอ่ะ เปิดเปิดไฟไม่ติดเสียเสียค่าไฟ
อืม <laughs> ไป อาทีพีก็รื้ออยู่พี่น้องนะครับเมื่อวานเมื่อ วันนี้นะครับ <coughs> อืม
ห้องน้ำลุงจิม
อืมห้องน้ำลุงจิม ไปเดินเลาะ บรรยากาศก็ พี่น้องนะเงียบเชียบ พาเจ้าคุณเลาะเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี พี่น้องทุกๆท่านนะครับ ต้นตะกบนี่ก็โตวันโตคืนนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ ฝนก็ตกเล็กน้อยนะครับ วันนี้นะครับพอดินลายถนนลายนะครับ เอฟ ซี นะ นะครับทุกคุณเลาะเหมือนเดิมนะครับ เอฟ ซี เลาะเลาะเลาะและและ นี่นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ไม่มีอะไรนะครับ เอฟ ซี พาเจ้าคุณเลาะอีกแล้ววันนี้ จนสุดห้วยปุ่งนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ จนสุดห้วยปุ่งแล้วนะครับ เอฟ ซี บรรยากาศก็เย็นนะครับ เอฟ ซี วันนี้ ฝนหน้าก็จะตกลงอีกนะครับ เอฟ ซี ท้องฟ้านะครับ จนถึงสะพานนะครับ เอฟ ซี หาเจ้าคุณมันเลาะเลาะแล่แล่
ไม่เห็นน้ำ
น้ำมันไปหมดแล้ว ไป เดินกลับ อยู่น พาเจ้าคุณเลาะอีกแล้วพี่น้องเอ๋ยนะครับ ครับตรงหน้าร้านองค์ปู่นะครับ เอฟ ซี มีแต่เสียงกบเสียงเขียดมาเจ้าคุณเนาะ มีเสียงเขียดเขียดเสียงกบนะครับ เลาะกับเจ้าคุณนะครับอยากให้ เอฟ ซี ดูนะครับบรรยากาศที่กกอก ยามค่ำคืนนะครับพี่น้องทุกๆคนทุกๆท่านเนาะ เงียบเหงาพี่น้องนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนยูทูบเบอร์อยู่เยอะนะครับ ไปกันหมดแล้วนะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี ใส่ดีๆเสื้อนะเจ้าคุณ
หนาว
หญ้าขึ้นหมดแล้วนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับบรรยากาศพี่น้องที่เคยเห็นนะครับที่เคยเจอนะครับ หายแวบแล้วนะพี่น้องเอ้ย ก่อนองค์ปู่ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เอฟ ซี ไม่มีอยู่แล้วนะครับ ไปที่จำปาดงแล้วนะครับ เอฟ ซี ก่อนก็จะเต็มอยู่ตรงนี้นะครับตลาดน้อยตรงนี้นะครับ เอฟ ซี พาเจ้าคุณเลาะนะครับคืนนี้
สวัสดีพ่อนะ
ไม่มีใครมานอนนะครับ เอฟ ซี บ้านลุงก็ไม่มีอะไรนะครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน ก็ลานพระพรหมนะครับ เจ้าคุณก็เดินก่อนแล้วพี่น้อง เอฟ ซี มีคนนอนนะครับวันนี้ เราก็มาดูให้นะครับ เอฟ ซี ล็อกประตูล็อกกลอนเรียบร้อยนะครับ ด้านนอกนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ บรรยากาศรอบดึกนะครับ เอฟ ซี อยากให้ เอฟ ซี ดูนะครับ หน้าบ้านลุงนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ เราก็กลับหมดแล้วนะครับ เอดมินของเรานะครับ
ไม่ถนัดแล้ว ไม่ได้บอกมาตั้งนาน
กลับกันหมดแล้วนะครับ เอฟ ซี มาดูบ้านให้ลุงนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ ด้านในเนาะ มีคนมานอนนะครับ เอฟ ซี เรามาดูให้นะครับ
มี YouTube มี เอฟ ซี ถามพี่โออยู่ ครับจะไปแข่งครับ ไปแข่งจริงครับ
อืม นะครับขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ลองช่างตั้ม กกอก